สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำเลิกแล้วครับเลิกแล้วสำหรับมวลพี่น้องกีพร้อมก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับจะเดินทางกลับบ้านแล้วเพราะว่างอยู่ว่างอยู่สามมื้อครับพี่น้องครับ
เอาบอกให้แม่น้ำนะเด้อ
ไม่ได้ไปชาร์จแบต
พ่อโดม
ไปชาร์จแบตแบตใหม่ชาร์จแบตอีกครับพี่น้องจักสามมื้อเต้นไผล่ะนี่โอ้เหลือเต้นหลังเดียวบ่ทันได้ฮื้อครับพี่น้องครับมันเต้นผู้ใดน้อยเนาะเหลือเต้นไผล่ะอาจารย์อาจารย์เหลือเต้นผู้ใดนี่เต้นผู้ใดนี่บ่
จักว่าฮู้จักแล้ว
บ่เมื่อนำหมู่บ่เต้นหลังนี่
ไปเบิ่งดูของ
<laughs>
ส้มพุ่นน่ะ
ฮะ
บ่มีสิสู้โอ้ยเจ็ดนาที
โอ
โอ้
้
เจ็ดนาทีก่อน
<laughs> เลยกลางเลยบ่ทันได้ฮื้อวันเถาะ
เออว่านี่ฮะว่าถ่าได้น้อยเจ็ดนาทีเขาสิเมียบ้าน
เข้าบ้านพักนำเฮามื้อนี้เนาะ
หลังไม่นี่เข้าบ้าน
เอาพอดีเลย
ได้บ้านเลขที่ไปบุญนี่
สิได้อั่น
ออกที่หลังหมู่ได้บ่ทันได้ขออันผู้ใหญ่บ้านเด้บ้านเลขที่
เด้
ห้องน้ำพร้อมเนาะ
<laughs> ฮ้ย
หลังหนึ่ง
ต้องซุแนวแม่เว้ย
เออ
บ่ธรรมดาเด้ก่อนสิได้อยู่บ่ธรรมดาเด้ <laughs> บ่แม่นเถียงนา
ได้บ้านเลขที่พร้อม
อืมมื้อนี้สิได้เข้าบ้านพักพี่น้องก็สิได้กลับบ้านกลับช่องไปเบิ่งเวียกเบิ่งการเบิ่งงานเรา
ครับไปเข้าบ้านครับ อืมหาเบิ่งเรือนเบิ่งซ่านเบิ่งห้องเบิ่งสวนซะก่อน
ข้าวน้ำซ้ำปลาเป็นใด
เรียบ แม่นเอาน้ำจำปาเป็นจั่งใดบ่แม่นจม
อืม
<laughs> ตายน้ำเบิดแล้วติน้ำบ่โป่งเก่งบ่ตก
แม่น เราก็สิคือสินอนไห้อยู่ซั้นบ่คนบ่ไปเบิ่งจักเที่ยเลย
<laughs> ไปไสคือบ่มาส่องเบิ่งว่าติ
เออ <laughs> อยู่เรือนคือกันเดะนี่
อ้าวตกลงรถเอาออกได้บ่บัดนี้
ว่าหั้นเขาไปแล้วก็สิบ่ออกได้อยู่บ่
จักแล้วคือ
อ้าวหั้นเข้าบ้านคือสิออกบ่ได้ต้องออกได้
ก็จังว่าให้ว่ากุญแจบ่อยู่นำเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
เขามาแล้วเดะ
ติมาแล้วติ
เขากลับจากกรุงเทพแล้วต้องออกได้ไหมเว้ยออกบ่ได้ก็บ่ได้เมือซั้นแหล้ว
โอ้ยบ่ได้ก็ไปหาซอยกันหามโลดหรอก
<laughs> ครับ
มาจอดตั้งหมู่ไว้ซื่อๆนั่นแหละ
ว่ากลับมาแล้วทีนี้อ่ะขนลงแล้วก็ขนขึ้นพี่น้องยึงยางยึงยาง
นี่แหละคนลงไว้บนนี้แหล้ว
คือกับเวที
แลนด์มาร์ค
คือกับเวทีแหละ
นี่แลนด์มาร์คคือ
ตั้งขึ้นงามๆแล้วก็เอาลงบัดนี้
คือคือช่วงเกมเล่นแลนด์มาร์คมา
นะ
สร้างได้เต็มที่แล้วมันเบิดไปเบิดไปเบิดช่วงแลนด์มาร์คมา
เด้ <laughs> แล้วก็ลง
เกมยังเกมยังก็
อันบุญแล้วก็มีซีรี
ก็ยังว่าเกมยังที่เขาเล่นนิยมเล่นอยู่ในโทรศัพท์ช่วงนั้น
อยู่ไส
อันหมู่แลนด์มาร์คกันนะมีแลนด์มาร์คกับแลนด์มาร์คอันเดียวกัน
อ๋อ โอ้ยบ่เคยเล่นจักเทื่อบ่ทันไหม
โอ้บ่ทันไหม
บ่บ่
<laughs> เกิดโดนว่าซั่น
บ่ทัน บ่ทันไหมบัดนี้จักแม่นเขาเล่นอิหยังแหน่ <laughs>
เอาเลยจุดกำลังซ้ำ ก็ได้
นี่
มันไม่
รอถ้าออกพร้อมกันนี่พี่น้องรอออกให้เป็นขบวนขบวน มันค่อย งาม ค่อยเข้าระบบ นี่ก็รถหมอลำครับพี่น้องนี่คือรถหมอลำ นี่นะครับพี่น้อง จัดเรียงใส่ลายเป็นระบบ นี่คือบรรยากาศบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นๆสบายๆบ่ร้อนบ่หยังนะครับโอ้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง ช่วงดึกๆอากาศเย็น พอผมก็นอน นอนหลับงีบนี่พอตื่นขึ้นโอ้ยหนาวคักขนาดเลย หนาวสะบั้นเลยนะครับ เอาขาเต้นผู้ใดนี่ พอยามกลางคนสิได้ให้เด้นี่ <laughs> เนี่ยเนี่ย ขันยามกลางนี่ขาดขาหนึ่งก็กลางบ่ได้เต้นนี่ อะไรครับ เขาทิ่มบ่
นั่นมุแบบว่าเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นเอาทิ่มบ่เนาะคือจังได๋นี่
นี่ว่า
ทิ่มจังได๋คือบ่ทิ่มไว้นี่
อืมกองจุ่มอยู่
มันเป็นขาเต้นเขาบ่คือจังได๋
เกิดวาง
เต้นผู้ใดเนาะคือบ่ทิ่มไว้จังซี่ ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่แม่น อืมเด็กน้อยเขาเจ็บบ่บ่เบิดซะแหละ เวลากลางต่อไปนี่หั้นบ่ขาดขาใดขาหนึ่งก็กางบ่ได้ คำว่าเต้นเป็น ขึ้นไว้เขาก่อน นั่น บรรยากาศบรรยากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้นี่ต้องไปยามไชพี่น้อง ยามไช ยามลียามตงว่าซั้น โอ้ยเข้าบรรยากาศเป็นหยังล่ะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิได้เดินทางแล้ว ใกล้สิได้เดินทางแล้วเด้อ <laughs> เข้าบ้านบ่อาจารย์มื้อนี้ เฮาเข้าบ้านฮักกันบ่
เขา เขาอยู่แหละบ่เขามันจะไปอยู่จังได
โอ้ก็จักแหละ
เขาอยู่แหละบ่ได้ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำจักสามมื้อว่าออกจากนี้แล้วบ่ได้เข้าเลยเด้บัดนี้
แม่นแม่นแม่น แม่นน่ะ
บ่มีมื้อว่างเลย
โอ้
จาก
บุกงานเฮาว่าติ
เตรียมเดือนครับ
ยังบ่ทันได้เห็นบุกงานเดือนหน้าติมันเป็น
ออกมาแล้วเมื่อวานนี่บอดเราส่งออกมาแล้วมีว่างมีว่างรอบนี้วะ
ติ
กูสิไปเบิ่งหน้าก็สิมันไปเบิ่งมื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละครับ
เออก็จะได้เมื่อเบิ่งหน้าล่ะคันว่าซั่น
แม่น
ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ
รอบนี้ก็แก้บ่แก้ก็พ่อเมาก็เอาขึ้นเหล้ารถ
เดี๋ยวนี้สามมื้อนี่นะ
เออ
ห่วย
พ่อเมาก็พ่อเมาก็เอาขึ้นเหล้ารถ
เออ
เพราะว่า คันต่อจากนี้ไปคือเข่าขอบได้บัดนี้
<laughs> บ่มีมื้อว่างแล้ว
แม่นสิเป็นหมอลำเข่าขอบแล้ว
โอ้จะได้ไปเบิ่งสิได้ไป
เพราะฉะนั้นคันมันเมา
เมื่อซองเบิ่งเด้นี่
คันมันเมาเราเอาขึ้นเหล้าเลย
อืม
อย่าอย่าจกมันไว้ มันสิขอบมันสิขอบ
แม่น คันรอบนี้เราบ่มีมื้อว่างกันบ่
บอกครับบอกครับ
พฤศจิกา
อาดลาด แม่นฤดูกาลมันมีว่างอยู่สิบเจ็ดที่ใดนี่ล่ะ
เด้
รอบนี้แล้วเด้ ไอ้สิบสิบ
เอ้ามื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อ
มื้อนี้มื้อนี้สิบครับ
ที่เก้าบ่ สิบบ่
แม่น สิบมันก็มีพักก่อนสิบเจ็ดสิบสอง
เออ
สิบสามออก
อืม
สิบสามสิบสามก็ไปงานแล้วมันว่างอยู่สิบเจ็ดมื้อเดียวแต่เห็นเห็นคุยเมื่อวาน
อืม ก็สิแม่นพักแรมติเนาะบ่บ่กลับเนาะ
แม่นครับ มีเรื่องพากันบ่อื่นบ่ว่าว่าเท่าไหร่แต่ว่าหน้าเขานี่แหละ
เออก็จังว่าหั่นติล่ะ ไผสิเกี่ยวข้าวให้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs>
ก็เลยสิเกี่ยวเขา หาคนเกี่ยวเขา
ปกติข้าวใหญ่นี่มัน เหลืองพอเกี่ยวคือวันที่ยี่สิบเด้
มัน แม่นครับมันก็สิไปพุ่นล่ะไปย้อนไปทางปลายเดือนแหละ
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนยี่สิบยี่สิบห้าพุ่นเด้
แม่น แล้วเบ็ดเสร็จสิ้นเนี่ยก็คือหาธันวานี่ หาธันวานี่คือคืนเหล้าแปลหมดแล้ว
แม่น
สมัยซุมื้อ สมัยแต่ก่อนหาธันแต่แต่เขาเจ้า เขาเจ้าว่า ดำ ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเนาะตะกี้เนาะ
เออเออ
ปลูกก็คือสิบสองสิงหา
แม่น
สิบสองสิงหาวันแม่สมัยตะกี้เกี่ยววันพ่อหาธันวา
อืม
แต่ตอนนี้นั่น
โอ้ยบัดนี้
ปลูกวันแม่แต่ว่าเกี่ยวก่อน
เดี๋ยวนี้นี่ ไผเร็วเท่าใดแฮ่งดี
แม่นครับ อาศัยความรวดเร็วปล่อยให้รถบ่ได้
เพราะว่า เพราะว่ารถเกี่ยวเด้
เผลอบ่ได้เด้คันเผลอหมู่แล้วที่อย่างนี่คือจังหลาหลายแต่
แม่น อยู่แต่เจ้าของนี่โอ้ย
บ่ได้บ่ได้
มาหลาหลายแท้น้อยเกี่ยวกันเด้บัดนี้ครอบครัว
เกี่ยวตัว เพราะฉะนั้น ทีมงานศิลปินเด้อครับมันพ่อเมาแล้ว
เกี่ยวเลย
จัดการเลย
ตากเอา
ตากเอา แต่ว่าเป็นเป็นก็เป็นเม็ดดีดีได้ล่ะ
แม่น
เป็นเม็ดดีดีครับ เขาครับ
มันสิมีธงหนึ่งอยู่ของผมต้องได้เกี่ยวเองว่าซั่นไป
ผมแล้วไปสองแปลงแล้วเด้
เต้โอ้คือเร็วคือไวแท้วะ
เขาดอแปลงหนึ่ง
โอ้มีข้อดอเนาะ
ดอแปลงหนึ่งแล้วก็เขาให้
มีข้อดอมีข้อดอ
วันนี้กลับไปนี่ก็สิเอาเขาเจ้านะ
อืม
เขาเจ้าก็แย่แล้วแม่ย้ายไว้ไหม เขาเจ้าแล้วก็สิต่อใส่เขาใหญ่ตัวบัดนี้
อืม
ก็ดีอยู่ดีนี่
ก็สิได้เกี่ยวมา ตากไว้ล่ะให้ผู้เฒ่าเบิ่ง
ขันว่าสั้นนี่ ก็ได้เกี่ยวแล้วก็มีว่างสิบ มีว่างสิบเจ็ดมือเดียว
ยาวเดือนธันวาก็เต็มเลยบ่
มันก็รักอะอ่านยาก อาจจะ
แต่ว่าหันมองว่าก็คือสิแม่นเข้าขอบแม่นบ่ ช่วงเข้าขอบ <laughs> โอ้ย
คุณละหมอลำขอขอบคุณละปีนี่ ฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อพ่อพญาเด้อ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ก็สิได้เมื่อซ้อมอยู่ว่าไหนพอเกี่ยวบ่เกี่ยว
พ่อเจ้าของคุณรถ
อืม
จะไปจูงมันไว้
บ่จงบ่จงครับพี่น้องครับ เว้าไปเว้ามาเขาสิขอบเด้นี่ สิได้เมื่อแล้วครับพี่น้อง ว่างสามมื้อสิได้ไปเบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำ หลังจากนี้ก็ว่างอยู่ สามมื้อครับพี่น้องก็สิได้กลับบ้านกลับช่องไปเบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำ เบิ่งไร่เบิ่งนาเพราะงานสาวน้อยสุดยอดอีหลีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ข่าวข่าว การเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้ ไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามเด้อนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ สิได้รับทราบข้อมูลคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official แล้วก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งพี่น้อง ช่องพ่อพญาลำเพลินครับนี่คือสิผมเปิดอีกช่องหนึ่งคือช่องพ่อพญาลำเพลินนะครับขอฝากไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอไปกดไลค์กดติดตาม ให้นำแน่นะครับ คนติดตามพอได้ถึงพันแล้วครับพี่น้องครับ อ่าขอไปกดไลค์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่อพญาลำเพลินนะครับ อ่าสำหรับช่องนี้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ